Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid,
สวัสดีครับ
don't ever let them get inside your head.
คลิปนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ
They'll tell you what to do in life instead
เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็การ
of everything you know that you could get.
เปลี่ยนไส้กรองไฮดรอลิกนะครับ เราจะชี้เป็นจุดแล้วก็อธิบาย ให้ทราบนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เราจะทำตรงจุดไหนครับ เริ่มแรกนะครับ วิธีการเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกก่อนนะครับ ก็คือหัวกรองจะอยู่ตรงนี้นะครับ หัวกรองตัวนี้ แล้วเราก็จะใช้เหล็กหรือว่าใช้กุญแจก็ได้นะครับ ไขควงก็ได้นะครับ ขัดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ขันออกนะครับ พอขันออกมาได้แล้วเนี่ย มือเราก็จะหมุนได้แล้วครับ แล้วก็ชักออกมาเลยครับ แต่แนะนำนิดนึงเอาถาดนะครับ ถาดหรืออะไรมารองน้ำมันนิดนึง น้ำมันจะหกอยู่ประมาณสักครึ่งลิตรครับ พอออกมาแล้วนะฮะ ไส้กรองด้านในก็จะเป็นแบบเกลียวครับ ถอดออกเปลี่ยนง่ายครับ เหมือนคล้ายๆกรองอากาศรถยนต์เราทำง่ายครับ แล้วก็ประกอบกับ นะครับพอเราถอดมาแล้วลักษณะกรองจะเป็น แบบนี้นะครับ เราก็จะขันเกลียวออก ครับ แค่นี้เองแล้วก็เราก็ เปลี่ยนลูกใหม่ใส่เข้าไปนะครับโอเค สมมุติว่าเราได้ใบใหม่แล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปง่ายๆครับ แค่นี้เองครับ บิดเกลียวเข้าไปนะครับ ครับ แค่นี้ก็พร้อมประกอบแล้วครับ แล้วการถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก การถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ วิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ถ่ายได้ เกือบ 100% นะครับ ก็คือ จุดถ่ายนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ จุดที่จะถ่ายได้ สะอาด ถ่ายได้หมดจดที่สุดก็จะมีจุดเดียวนะครับสำหรับตัวไฮดรอลิกครับจะเป็น fitting ตัวนี้กับสายตัวนี้นะครับ เราจะถอดแยกออกจากกันนะครับ แล้วก็คลายสายนะครับ ให้สายคลายสายให้มันอยู่แนวให้มันคว่ำลงไปที่พื้นนะครับ แล้วน้ำมันไฮดรอลิกก็จะไหลออกหมดเลยครับ แล้วก็ประกอบกลับแล้วก็ทำการเติมน้ำมันต่อไปครับนะครับ หลังจากที่เราถ่ายน้ำมันของเก่าเนี่ยทิ้งหมดแล้วเราก็ประกอบสายหมดแล้วนะครับ วิธีการเติมน้ำมันนะครับ ก็คือเติมน้ำมันไปด้านบนนะครับ เติมด้านบน เติมให้เต็มตามแมวก่อนนะครับ ครั้งแรกนะครับ เติม ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ พอเติมเต็มแล้ว เราจะต้องคลายไล่อากาศอีกตัวหนึ่งอยู่ถึงตรงตัว vacuum gauge ตัวนี้นะครับ vacuum gauge ตัวนี้ก็คือ ถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมาก่อนเลย เพื่อที่จะให้น้ำมันมันดันอากาศออกมาที่ให้เต็มหัวกรองนะครับ หลังจากเต็มหัวกรองเสร็จแล้วเนี่ยโอเคเราก็เอา vacuum gauge เราปิดเข้าไป นะครับ แล้วก็ทำการเติมน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ไปสตาร์ทรถ สตาร์ทรถแล้วก็หมุนโม่ซ้ายสัก2นาทีหมุนขวาสัก2นาทีแล้วเราก็กลับมาดูระดับน้ำมันอีกรอบนึงถ้าเกิดน้ำมันยังไม่ถึงระดับที่เราต้องการใช่ไหมครับเราก็มาเติมให้มันพอดีซะก็คือน้ำมันจะเต็มระบบแล้วครับก็คือไฮดรอลิกจะพร้อมใช้แล้วสำหรับน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์68นะครับที่ใช้กับระบบมิกเซอร์ของ Zicom ไทยเรานะครับจะน้ำมันไฮดรอลิกจะใช้อยู่ประมาณ18ลิตรครับ ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับของตัวมิกเซอร์ Zicom ไทยนะครับ ก็จะมี ในตัวเกียร์นะครับก็จะมีปลั๊กอุดอยู่ด้านล่างอยู่1ตัวนะครับใช้ L เบอร์12มิลนะครับ จะมีปลั๊กอุดอยู่นะครับแล้วก็เราก็ถ่ายตัวนี้ ถอดปลั๊กออกนะครับแล้วเราก็ถ่ายน้ำมันแต่แนะนำนะครับว่าควรจะมีถาดรองหรือว่าอะไรนะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์ตัวนี้ น้ำมันเกียร์นี้จะใช้อยู่ประมาณ11ลิตรครับ น้ำมันเกียร์เบอร์90ครับ หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเก่าเสร็จแล้วนะครับจุดเติมนะครับ จุดเติมจะอยู่ด้านข้างเกียร์นะครับผม จุดเติมจะเป็นจุดนี้นะครับเราก็เปิดปลั๊กอุดออกมานะครับ ปลั๊กอุดตัวนี้นะครับมันจะมี เข็มนะครับแล้วก็บอกระดับน้ำมันด้วยนะครับ จะมีเข็มบอกระดับน้ำมันด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็มีตาแมวด้วย แต่ในกรณีที่ ตาแมวมองไม่เห็นนะครับเราก็จะใช้เข็มวัดได้นะครับ ตัวนี้เป็นจุดเติมนะครับผม เสร็จแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับล็อกให้แน่นนิดนึงส่วนตัวฝาเนี่ยมันจะมีลูกยางโอลิงอยู่แล้ว ก็ทั่วๆไปครับเหมือนกับ รถยนต์เรา ที่เติมน้ำมันเครื่องสำหรับอายุกองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถ้าเป็นรถใหม่เลยเนี่ยออกจากโรงงานเราออกจากบริษัท Zicom Thai เป็นนะครับเราจะกำหนด50 ชั่วโมงแรกการทำงานนะครับแนะนำให้เปลี่ยนฟิลเตอร์ลูกแรกครั้งแรกนะครับหลังจากที่ run-in แล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย หลังจากที่เปลี่ยนลูกแรกไปแล้วนะครับ เราจะประมาณอายุน้ำมันของไฮดรอลิกเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ เราจะนับ ถ้าคิดเป็นชั่วโมงนะครับเราจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,000 ชั่วโมงนะครับต่อ การใช้งานของมิกเซอร์แล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็กรองใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ของตัวโม่รถโม่ผสมปูนเรานะครับแนะนำนะครับก็คือ ถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก2ครั้งน้ำมันเกียร์1ครั้งครับต่อรอบครับน้ำมันไฮดรอลิก 2,000 ชั่วโมงน้ำมันเกียร์ 4,000 ชั่วโมงครับ หรือ2ต่อ1ครับถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก2ครั้งน้ำมันเกียร์1ครั้งครับเรื่องโม่โทรหาเรา Zicom Thai พร้อมให้บริการครับสวัสดีครับ